สวัสดีทักทายบรรยากาศยามเย็นค่ะคุณผู้ชม วันนี้รู้สึกอากาศจะเย็นทั้งวันค่ะ คือแบบไม่ต้องใช้พัดลมเลยอะค่ะ อากาศจะเย็นสบายแล้วก็มีลมหนาวนั่นแหละค่ะ ลมหนาว ลมหนาวพัดวอยๆ อยู่ สามช่า เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนใหญ่ถนนสี่เลนอยู่ฝั่งโน้นค่ะ อยู่ฝั่งโน้น นี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคุณผู้ชมพามาชมบรรยากาศบ้านๆวิถีชีวิตแบบบ้านๆ อ้าวนก บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ท้องฟ้าลายสวยๆ โอ้ ช่วงนี้เป็นอะไรที่เสียงรถดังมาก คุณผู้ชมตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่ค่ะ ถนนใหญ่ ถนนใหญ่แล้วก็อุ๊ยนก แล้วก็ฝั่งโน้น ต้นไม้บางเนาะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นถนนสี่เลน เป็นถนนสิงหวัฒน์ เป็นถนนเส้นหลักค่ะ ที่จะวิ่งไปจากพิษณุโลกไปทางเหนือสุดเลยค่ะ เส้นนั้น แล้วก็แยกออกมาประมาณ 300 เมตรจากที่อภรณ์ยืนอยู่เนี่ยค่ะ 300 เมตรก็จะเป็นทางนี้ค่ะ นี่ถนนมาทางนี้ เสียงรถก็เลยแบบว่าดังมาก เพราะว่าถนนทั้งสองเส้น ก็คือถนนใหญ่ แล้วก็จะมีถนนใหญ่แยกมาอีกค่ะ ผ่านหน้าหมู่บ้านอีก เนี่ยเมื่อก่อนน่ะบ้านตรงเนี้ยจะไม่มีค่ะ ก็จะมองเห็นถนนใหญ่เลย เพิ่งจะมีเมื่อ 3-4 ปีเนี่ยค่ะ เพราะว่าพอมีบ้านปุ๊บ ต้นไม้ก็จะเยอะตามไปด้วยอะค่ะคุณผู้ชม ก็เลยจะบังถนนใหญ่ บังวิวทิวทัศน์ เนี่ยเสียงรถ สามช่าก็จะดังตลอด เนี่ยค่ะ นำเสนอวิถีชีวิตหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วิวทิวทัศน์ ความสนุกเฮฮา มีสาระบ้าง ไร้สาระบ้างค่ะ ช่องอาภรณ์ฟรีสไตล์ค่ะ ช่องนี้จะฟรีสไตล์ค่ะคุณผู้ชม มีทั้งตลกสนุกเฮฮา แล้วก็เข้าวัดทำบุญ แล้วก็ธรรมชาติสวยงาม แล้วก็สัตว์โลกน่ารักค่ะ โอ้เย็นๆทำไมเสียงรถกระหึ่มขนาดนี้เนาะ จะให้ดูด้านล่าง น้ำแห้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ชายเตรียมทำนาค่ะ เตรียมทำนา สุดท้ายนี้ท้ายคลิปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ